ตำโคราชพริก3 เม็ด พริก3 เม็ดคือไม่เผ็ดเนาะตำโคราชไม่เผ็ด ตำโคราชพริก3 เม็ด ทีนี้ใส่น้ำตาลผงวิเศษไปแล้ว น้ำตาลทรายแดงกับผงวิเศษ
ก็ยังตัวสวยเหมือนเดิม ส้มคนละอย่าง
น้ำปลาร้า
มากนะคะเพราะเราไม่ได้ใส่ข้าวลงไปเยอะ
ตาลปี๊บ มะนาว2 เปียง
น่าทานไหมคะเดี๋ยวเราจะไปแต่ง
ก่อน ตำโคราชจะคล้ายๆกับปูปลาร้านะคะแต่ว่าใส่ถั่วลิสงกับกุ้งแห้ง อันนี้คือเครื่องของตำโคราชนะคะ ชิมดูหน่อย ชิมหน่อย แซ่บแล้ว มีเปรี้ยวนิดนึง
มากนะคะเพราะเราไม่ได้ใส่ข้าวลงไปเยอะ
เสร็จแล้วจ้าตำโคราชแซ่บๆ พร้อมเสิร์ฟค่ะ
ก็ยังตัวสวยเหมือนเดิม ส้มคนละอย่าง
เสร็จแล้วจ้าตำโคราชอร่อยๆค่ะ
นะคะเพราะเราไม่ได้ใส่ข้าวลงไปเยอะ เหลืองสวยมากน่าทานไหมคะเดี๋ยวเราจะไปแต่ง